วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมนะที่มีกีตาร์โปร่งธรรมดานะครับและอยากเปลี่ยนเป็นกีตาร์ไฟฟ้านะครับผมนะทางร้านเราก็มีเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมนะเป็นอ่าเจ้าตัวนี้เป็นปิ๊กอัพกีตาร์โปร่งนะครับผมนะแบบเจาะนะครับผมนะ แบบเจาะมี tuner ในตัวนะครับผมนะ นี่ก็จะเป็นรุ่น JM-5T นะครับผมนะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูงานกันเลยนะครับ งานก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะ มีปรับมีให้ปรับสี่ห้าอย่างเลยนะครับผมนะมีแบบเป็น tuner ตั้งสายด้วยนะครับผมนะ นี่ใช้งานง่ายนะครับผมนะแบบเจาะนะครับผมนะ ก็จะมีอุปกรณ์มาให้นะครับผมมีเป็นสายต่อนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ก็เป็นที่ใส่ถ่านนะครับผมตัวใส่ถ่านก็คือต้องเจาะสองที่นะครับผม นี่เลย มีเป็นเปียโซ่นะครับผมแล้วก็อุปกรณ์เป็นเอาไว้ยึดไว้เก็บสายนะครับเก็บสายไฟนะครับ นี่ ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็เจ้าตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคาหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนะก็ถ้าไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อ inbox มาได้เลยนะครับผมหรืออยากจะแบบสอบถามราคาติดตั้งก็สามารถ inbox มาที่ LINE แอดได้เลยนะครับผมนะ นี่นะครับผมนะก็จะมีปิกอัพนะครับหลายรุ่นเลยนะครับผมนะก็ถ้าไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับก็ขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ